จิตรส เรื่องที่ข้าให้ไปทำมาสำเร็จหรือไม่
สำเร็จเพคะ ข้าตามหาสาวงามทั่วแดนสาม ในฟากฟ้าจรดถึงขอบนภาลัย ไปทั่วแดนมนุษย์สุดไกลไม่เว้นแต่แห่งใด และทั่วแดนบาดาล มาเพื่อถวายแก่ท่าน
จงนำมาให้ข้าดู
ได้เพคะ
สาวงามที่เจ้าพามาล้วนแล้วแต่งามแค่ภายนอก แต่หามีนางใดไม่ที่งามเทียบเท่านางมัทนา ทั้งที่ข้ารักนางมากขนาดนั้น เหตุใดนางจึงไม่รักข้าเลย
ฉะนั้นมีวิธีแก้อยู่เพคะ
วิธีใดเล่า
ก็ให้ท่านมายาวินผู้มีวิชาช่วยสิเพคะ
ดี งั้นเจ้าจงไปตามตัวมายาวินมา
มาแล้วเพคะ นี่ท่านมายาวิน
ท่านมายาวิน เขาว่าท่านมีวิชา เจ้าสามารถช่วยให้นางมัทนารักข้าได้หรือไม่
ข้าไม่สามารถบังคับให้ใครรักใครได้ แต่ข้าทำได้เพียงควบคุมร่างกายเท่านั้น
ดี งั้นจงนำนางมาหาข้า
พะยะค่ะ นางมัทนา
นี่ท่านเป็นใครเนี่ย
นางมาแล้วไซร้เหตุใดจึงไม่พูดไม่จา
นางยังงงงวยด้วยฤทธิ์ของมนตราพะยะค่ะ
มัทนา ข้ารักเจ้า แล้วเจ้ารักข้าหรือไม่
ข้าจะรักท่านหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ท่านเลย
มายาวิน เหตุใดนางจึงตอบข้าเช่นนั้น
ข้าบอกท่านแล้วว่าข้าไม่สามารถบังคับใครรักใครได้
งั้นเจ้าก็จงคลายฤทธิ์เถิด
ท่านคิดดีแล้วหรือ เช่นนั้นก็แล้วแต่ท่าน
ที่นี่ที่ไหน เหตุใดข้าจึงมาอยู่ที่นี่ ข้าเก็บดอกไม้อยู่ในสวน ที่นี่ที่ไหนข้ามาอยู่ที่นี่ได้เยี่ยงไร
เดี๋ยวก่อนมัทนา ข้าพาเจ้ามาเอง
พาข้ามาทำไมแบบนี้เขาเรียกลักพาตัวชัดๆเลย
ที่ข้าทำเพราะข้ารักเจ้านะมัทนา
ท่านอย่ารักข้าเลยท่านไปรักคนอื่นเถอะ
เจ้าพูดแบบนี้ เจ้ามีคนรักอยู่แล้วหรือ
ข้าไม่มี
แล้วเหตุใดเจ้าถึงไม่รักข้า มัทนา ข้าทนไม่ได้หรอกนะ ข้าต้องเห็นอยู่บนสวรรค์แล้วไม่ได้เป็นของข้า ฉะนั้นข้าขอสาปให้เจ้าลงไปเกิดยังแดนมนุษย์ จะได้รู้ถึงความเจ็บปวดของข้า เจ้าอยากเกิดเป็นอะไร
ข้าขอเกิดเป็นดอกไม้ที่มีสีสวยงามกลิ่นหอม แล้วก็มีหนามป้องกันภัยให้ข้าด้วย
ได้ งั้นเจ้าจงลงไปเกิดเป็นดอกกุชกะ และจะกลับคืนเป็นคนได้ก็ต่อเมื่อถึงคืนวันเพ็ญเพียงหนึ่งวันหนึ่งคืน แล้วจะกลับคืนร่างเป็นดอกกุชกะดังเดิม แต่หากเจ้าได้เจอกับความรัก เจ้าจะสามารถกลับมาเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง และหากเจ้ามีทุกข์เพราะรัก ให้เจ้าเรียกหาข้า ข้าจะมารับเจ้ากลับสวรรค์เอง
ว่าไงสุดหล่อเอาข้ากลับไปด้วยสิ
เสียงใครเรียกข้าน่ะ แล้วดอกกุหลาบมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ให้ท่านฤาษีดีกว่า ท่าน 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 ข้าเจอดอกไม้อะไรไม่รู้เรียกข้า ท่านลองดูหน่อย
อืม ข้ารู้แล้ว เดี๋ยวข้าจะรับเลี้ยงนางไว้เอง
สุภางค์ นั่นกวาง พิสูจน์ฝีมือของเจ้าให้ข้าประจักษ์สิ สมแล้วที่เป็นมือขวาของข้า สุภางค์ ข้าว่าเราก็เดินทางมานานแล้วนะ เหตุใดจึงไม่ถึงทางออกเสียที
ข้าว่าพวกเราหลงทางกันแล้วพะยะค่ะ
อืม เช่นนั้น เจ้าเห็นว่าเราควรทำอย่างไรดี
ข้าว่าพวกเราควรหาที่พักกันก่อน ตรงนั้นมีอาศรมพระฤาษีอยู่พะยะค่ะ
อืม งั้นข้าว่าเราควรไปพบกับท่านฤาษีก่อน
ไปไงมาไงล่ะท่าน
พอดีว่าข้าและสหายร่วมรบของข้ามาล่าสัตว์แล้วหลงป่า จึงจะขอพักค้างแรมที่อาสมของท่านสักคืนหนึ่งได้หรือไม่
ได้สิ เดี๋ยวข้าจะให้ลูกสาวข้าเตรียมที่หลับที่นอนให้ มัทนา ยกน้ำมาให้ท่านชัยเสมสิ
ขอบใจนางมัทนา นี่เรากำลังคิดถึงนางมัทนาอยู่นะนี่
นี่ข้าชอบท่านท้าวชัยเสนจริงๆเลยนี่ ไม่ได้ไม่ได้ข้าเป็นแม่หญิง พูดไปมันคงไม่งาม เขาจะชอบข้าไหมนะ นี่ข้าชอบท่านท้าวชัยเสนจริงๆเลยนี่ ไม่ได้ไม่ได้ข้าเป็นแม่หญิง พูดไปมันคงไม่งาม เขาจะชอบข้าไหมนะ
เหตุใดเจ้าจึงคิดเช่นนั้นเล่า ข้าก็รักเจ้า ข้าขอสัญญาว่าข้าจะรักแต่เจ้าเพียงผู้เดียว มัทนา เจ้าไปอยู่วังกับข้าเถอะ
เพคะ
ท่านฤาษี ข้าขอนางมัทนาไปอยู่วังกับข้าได้หรือไม่
เจ้าคิดดีแล้วหรือมัทนา
ดีแล้วเพคะ
งั้นก็แล้วแต่เจ้า งั้นข้าจัดพิธีให้
นี่นางค่อม เหตุใดเจ้าพี่จึงไม่กลับเข้าวัง ยายถึงอยู่แต่อุทยาน
นั่นสิเพคะ ดูผิดกฎนะเพคะ
เจ้าลองไปสืบดูสิว่าอุทยานนั้นมีอะไรดี
เพคะ ได้ข่าวมาแล้วเพคะ
ได้ความว่าอย่างไรนางค่อม
หม่อมฉันได้ข่าวว่า ท้าวชัยเสนทรงอยู่กับนางบ้านป่าครั้งตอนประพาสป่าเพคะ
ไป เราจะไปหาท่านพี่ที่อุทยาน จะไปดูว่านางนั่นมันหน้าตาสวยสักเพียงใดกันเชียว
นี่เจ้าห้ามเข้าเด็ดขาด เจ้ายังไม่ได้รับอนุญาต
พระมเหสีของข้าจะเก็บดอกไม้เจ้าจะขวางหรือ
ข้าแค่จะเข้าไปเก็บดอกไม้ หรือเจ้ากับเสด็จพี่ซ่อนอะไรเอาไว้ สุพางหลีกไป เสด็จพี่ยายจึงไม่กลับเข้าวังเพคะ หรือว่าติดผู้หญิงอยู่ที่นี่
ข้าจะอยู่ที่ใดมันก็เรื่องของข้า จันที
ทำไมเสด็จพี่พูดเยี่ยงนี้ล่ะเพคะ ไหนอีนางหน้าไหนมันแย่งเสด็จพี่ของข้านางหน้าด้าน
ข้าไม่ได้แย่งผัวใคร ข้ากับเสด็จพี่เรารักกัน
รักเหรอ เจ้าไม่รู้หรือไงว่าเขามีเมียอยู่แล้ว แค่เขาพูดว่ารักก็ติดสอยห้อยตามเขามายันเมือง ไร้ยางอาย
จันที เจ้าอย่ามาพูดเยี่ยงนี้กับมัทนานะ ข้ายกให้เจ้าอยู่ในตำแหน่งที่สมควรแล้ว บัดนี้ข้ามีคนรัก ข้าจะอยู่กับคนรักของข้าก็คือมัทนา
เฮ้อ ก็แค่สาวบ้านป่า เจ้าพี่จะหลงอะไรมันนักหนา เรื่องนี้ข้าจะฟ้องเสด็จพ่อ
ฟ้องสิ ข้าก็เป็นกษัตริย์ หาต้องกลัวอันใดพ่อเจ้าไม่
ข้าจะส่งจดหมายไปหาท่านพ่อ นางค่อม เอาจดหมายนี้ไปให้พ่อข้า
เพคะ
บังอาจนัก ทุกคนจงเตรียมตัว เราจะไปตีเมืองหัสดิน
มีการอันใดหรือสุพางค์
มีม้าเร็วส่งข่าวมาว่านางมัทนาป่วยพะยะค่ะ
จริงหรือ ไม่ได้การละ ข้าต้องรีบกลับไปดูนางมัทนา
ไม่ได้พะยะค่ะ ขณะนี้เราได้ทำศึกอยู่พะยะค่ะ
ศึกครานี้ครู่เดียวก็ชนะแล้ว ข้ากลับไปดูนางมัทนาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมา เจ้ามาทำอะไรที่นี่
พระอาญาไม่พ้นเกล้า กระหม่อมเข้ามาที่นี่ได้เพราะนางมัทนาสั่งให้นางกำนัลตามข้ามาทำเสน่ห์พะยะค่ะ
ทำใส่ข้าหรือ
ไม่ใช่พะยะค่ะ ตุ๊กตาสองตัวที่นอนกอดกันอยู่ คือนางมัทนาและสุภางค์
ว้ายตาย ทำไมนางถึงกล้าทำเช่นนี้
เจ้ามาทำอะไรในที่ของข้าเนี่ย
ก็มาดูท่าแท้ของหล่อนนะสิ กล้าทำของใส่เสด็จพี่ แล้วยังเล่นชู้กับสุพางค์อีก ทัศยาจริง
จริงไปคะแต่จะตุ๊กตาเข็มที่ปากอีกเจ้านี่มันร้ายจริงๆนะมัทนา
ไม่จริงข้าไม่ได้ทำ
ๆ ไม่จริงแล้วจะมีหลักฐานได้ยังไง
จริงไปคะ
พอแล้ว มัทนา เจ้าทำอย่างนี้กับข้าได้อย่างไร ข้ารักเจ้าขนาดนี้ ทำไมเจ้าถึงทำกับข้าได้
เนรคุณสิ้นดี
สุพางค์จริงหรือไม่
ไม่จริงพะยะค่ะ
ถ้าไม่จริง เจ้าเอาดาบเล่มนี้ ไปฟันคอมัทนาเพื่อเป็นการพิสูจน์ความจริง
ไม่ได้พะยะค่ะ เพราะนางมัทนาไม่ได้ทำอะไรผิดพะยะค่ะ
เช่นนั้นก็คงเป็นเรื่องจริงสินะ ทหาร จับตัวสุพางค์และนางมัทนาไปประหารเสีย ส่วนพราหมณ์ผู้นี้ให้เนรเทศออกนอกเมืองของข้าไป
อย่าเสียใจไปเลยค่ะท่านพี่ น้องบอกแล้วว่านางเป็นงูพิษ เอาอย่างนี้ดีหรือไม่เล่า เราก็แค่กลับมารักกันเหมือนเดิม แล้วน้องจะให้ท่านพ่อยกทัพกลับเมืองไป
ไม่ นี่มันคนละเรื่องกัน ถึงข้าจะเสียใจ แต่ข้าก็จะฆ่าพ่อของเจ้าให้ได้
ลุกเถอะ ข้าไม่สามารถประหารพวกเจ้าได้ รีบกลับไปที่ของพวกเจ้า
ข้าจะกลับไปหาพระฤาษีเจ้าจะไปกับข้าหรือไม่
ข้าจะไปรบเพื่อบ้านเมือง
งั้นเจ้ากับข้าคงต้องแยกกันตรงนี้
ไชยเสนพระเจ้าค่ะ มีคนมาขอเข้าเฝ้า
ให้เข้ามา
ข้าจะมาบอกความจริงพะยะค่ะ ความจริงแล้วคนที่สั่งให้ข้าทำเรื่องทั้งหมดคือ พระมเหสีจันที หาได้เกี่ยวกับนางมัทนาและท่านสุภางค์ไม่
กระหม่อมมิได้ประหารทั้งคู่ กระหม่อมเพียงแค่ไปส่งเพียงสุดชายแดน ส่วนสุพางค์จะกลับมารบ ส่วนนางมัทนาจะไปหาฤาษีพะยะค่ะ
ท่านสุเทพ ท่านสุเทพ ท่านสุเทพ
ว่าไงนางมัทนา ที่เจ้าเรียกหาข้านี่เจ้ารับรักข้าแล้วงั้นหรือ
ข้าเปล่ารับรักท่าน ท่านสุเทพช่วยข้าได้หรือไม่ ช่วยให้ท่านท้าวชัยเสนมาตามหาข้าที
นี่เจ้าไม่รับรักข้าแล้วยังจะขอให้ข้าช่วยพาเขามานี่อีก เจ้าไม่เคยเห็นความรักที่ข้ามีให้เลยใช่ไหม ได้ งั้นข้าจะสาปเจ้าเป็นดอกกุชกะ ไม่สามารถกลับเป็นมนุษย์ได้อีกตลอดกาล
มัทนา มัทนาอยู่ไหน มัทนา โอ้ไม่นะ
เธอหนอเธอฉันมีแต่เธอในหัวใจ เธอหนอเธอไม่มีผู้ใดเทียมเท่าทัน มีแค่เธอผู้เดียวชะตาได้ไหมมัน คนสำคัญของฉันเสมอ เพียงชาติใดถ้าเราไม่อาจได้คู่กัน ในชาตินั้นจะยอมเปลี่ยวใจถ้าไร้เธอ
กูลืมหมด เจ้ารักข้าหรือไม่
ที่นี่ที่ไหนพาข้ามาลืมผิดเลย
ท่าน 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 ข้าเจอดอกไม้อะไรไม่รู้พูดทำไม
คืนนี้ข้าขอนอน ทุย
มัทนา
เหตุใดเจ้าจึงคิดเช่นนั้นเล่า พูดไม่ชัด
นี่เจ้าห้ามเข้าเด็ดขาด เจ้ายังไม่ได้รับอนุญาต เจ้ายังไม่ได้รับอนุญาต
เจ้าอย่าพูดเยี่ยงนี้กับมัทนานะ ข้าเหี้ยอะไรเหี้ย
แค่คำพูดว่ารักก็ติด
แมลงวันเข้าตา
พี่พูดยิ่งอยู่ในเพจ
ข้าไม่ได้นะรักไม่เอาอะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่
มีการใดสุภา
สุภาแมว
จริงหรือเราอะไรต่อ โอเคเทคใหม่ เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ลืมคุณต้องพูดว่าอะไร
กล้าทำเช่นนี้เนี่ย
นี่พวกเจ้ามาทำอะไรในที่ของข้า
ก็มาดูท่าแท้ของหล่อนไง กล้าทำของใส่คุณพี่ เราอย่าง
พรีมา
ข้าจะกลับไปหาพระฤาษี เจ้าจะไปกับข้าหรือไม่
ข้าจะไปรบเพื่อบ้านเมือง
งั้นเจ้ากับข้าคงต้องแยกกันตรงนี้ โอ้ยโอเค โอเค โอเค งั้นเจ้ากับข้าคงต้องแยกกัน